เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์อิสลาม การก่อตั้งเมืองแบกแดด เมื่อศิลปะ วิทยาศาสตร์ และศรัทธา หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว กลางผืนดินแห่งเมโสโปเตเมีย เมืองหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น แบกแดดไม่ใช่แค่เมืองหลวง แต่มันคือหัวใจของอารยธรรม ที่ทำให้โลกทั้งโลกต้องหันมาฟังเสียงจากโลกอิสลาม ในปี ฮศ 145 หรือคศ 762 ภายใต้การนำของราชวงศ์อับบาซียะห์โดยเฉพาะในยุคของคาลิฟะห์อัลมันซูร ฮารูนอัลราชีด และอัลมะมูน แบกแดดกลายเป็นศูนย์กลางแห่งปัญญา นักวิชาการมุสลิม คริสเตียน ยิว และโซโรอัสเตอร์ มารวมตัวกันที่ไบตุลฮิกมะห์หรือบ้านแห่งปัญญา เพื่อแปล ต่อยอด และสร้างองค์ความรู้ใหม่ วิชาการแพทย์ คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ ปรัชญาและฟิสิกส์ ทั้งหมดเติบโตภายใต้เงาแห่งศรัทธา แบกแดดไม่ใช่แค่เมืองในประวัติศาสตร์ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่า อิสลามไม่ใช่ศาสนาแห่งสงคราม แต่คือศาสนาแห่งปัญญา การเรียนรู้และการพัฒนา ในยุคที่ยุโรปยังหลับไหล แบกแดดคือแสงสว่างที่ส่องนำมนุษยชาติ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามหรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ